เห็นชาวบ้านใช้ยาฆ่าเชื้อราดใส่ตัวควาย ป้องกันควายติดเชื้อโรค เชื้อรา หรือโรคเรื้อน คนเราก็เช่นกัน ต้องคอยใช้ธรรมโอสถ เป็นยาราดใส่จิตใจให้บ่อยๆ จะได้ช่วยป้องกันความทุกข์หรือความเครียด ควายต้องอาศัยคนมีเมตตาช่วย จึงจะแข็งแรง ปลอดภัยจากเชื้อโรค คนเราก็ต้องอาศัยกัลยาณมิตรช่วย มีมิตรดี มิตรแท้ช่วย จึงจะปลอดภัยห่างไกลจากความทุกข์ทั้งปวง คนเราดีกว่าควายก็ตรงที่คนเรามีสติปัญญา สามารถปฏิบัติธรรม ลดละความชั่ว ทำแต่ความดี มีจิตใจบริสุทธิ์ ปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลงได้ หากคนเราไม่คิดที่จะทำความดี ก็ย่อมมีแต่ความทุกข์ความเครียด ไม่สามารถพึ่งตนเองได้ ชีวิตก็คงไม่ต่างจากควาย หรืออาจจะแย่ยิ่งกว่าควายด้วยซ้ำไปนะ สาธุ สาธุ